วันนี้เราจะไปชายหาดกันนะเพื่อน ใช่ เราจะไป เราจะไปชายหาดกัน ไปกันเลย เดินไปกันเลย ไป เออ เพื่อนรอด้วยรอด้วยรอด้วย เราใกล้จะถึงแล้วเพื่อน เราใกล้จะถึงแล้ว อีกนิดเดียวเอง ใกล้จะถึงแล้วเพื่อน ใกล้จะถึงแล้วนะ อีกนิดเดียว นี่ไงถึงแล้ว นายลงไปเล่นน้ำเลยได้โอ้ โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย สนุกมากเลยตายแล้ว ไปตายซะ เอาปืนแย่ โอ้ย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  ยัง เกือบตายแล้ว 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 เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าฆ่าเพื่อนคุณ ขอบคุณครับที่ฟัง